มานั่งโกคาร์ทกันนะคะ ลุงจอนกับมุกกี้จะไปขึ้น จะนั่งรถลากลงมากันนะคะ ที่ม่อนแจ่ม มาแล้วมาแล้ว ลุงจอนกับมุกกี้มาแล้ว
We're getting faster because like this. Uh, from him, yeah.
อันนี้อะไรด่าง
อันนี้ถุงเงินถุงทองค่ะ
อันเนี้ยอันเนี้ยแดงๆเนี่ย
อืม อันนี้ต้นเท่าไหร่ถุงเงิน
แบล็กเมจิกถุงเงินสองร้อยค่ะ
น้องถุงเงิน โอ้
ค่ะนางพิมพ์
นางพิมพ์เท่าไหร่สองร้อยห้าสิบ
ค่ะ มีชื่อมีราคาค่ะ
ด่างเท่าไหร่นะพัน
พันแปดค่ะ
ว้าวพันแปดร้อยบาทนี่นะ กระดาษด่าง เท่าไหร่คะ
สามร้อย
ต้นนี้สามร้อยถ้าต้นืที่ข้างล่างห้าร้อยข้างหน้าเนี่ยค่ะ
อ ม สามร้อย
เอาต้นเล็กไหมคะพกพาง่ายค่ะร้อยเดียว
ยิงยาวไปนะ
เอาไปไม่ได้หรอกเพราะเราไม่ไปหลายที่
คนละต้นก็ได้ค่ะ
อืม พอนั่งรถแล้วก็ที่ใกล้ ๆ มีขายพวกบอนด่างต่างๆ ก็มาชมกันนะคะ ติดตามตอนต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ